ก็ผมเป็นนักเรียนอนุบาล โรงเรียนฝันในฝันวิทยาดีใจปลื้มใจมาก ได้มาเป็นลูกของหลวงพ่อ ชอบชั่วโมงเรียนนี้มาก
ครับ
และชอบฟัง case study
อ๋อ
กราบขออภัยโทษที่ใช้ภาษาอังกฤษ
อ่า
ฟังแล้วมันก็ครึ้มดีเหมือนกัน ลูกกราบขออนุญาตเริ่มต้นเล่าเรื่องเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ของผมเกิดในครอบครัวคนจีน คุณปู่คุณย่ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่ เราเป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของผม ได้รับการอบรมแบบคนจีนทั้งหมด คือต้องไหว้เจ้าไหว้เทวดาขยันทำมาหากิน ทำบุญตามศาลเจ้ามูลนิธิปีหนึ่ง มูลนิธิปีหนึ่งได้ทำบุญเลี้ยงพระเพียงวันเดียว คือวันเกิดของคุณย่า แต่ทุกคนก็ทำตัวเป็นคนดี คุณพ่อของผมชอบศึกษาธรรมะแบบคนจีน ท่านชอบอ่านและศึกษาของท่านอาจารย์หลักโจ้ ชอบพาคุณย่าไปไหว้พระ และฝึกสมาธิแบบจีนบ้าง คุณแม่เป็นคนเฉยๆเงียบๆเป็นแม่บ้าน ประวัติชีวิตคุณย่า ปึงหุยหวงคุณพ่อสุวัสดิ์คุณแม่สุนทรี เตชะทวีวัฒน์ หลังจากที่คุณย่าหนีสงครามมาจากเมืองจีนมา ก็ไม่มีสมบัติอะไร มาตั้งรากฐานอยู่แถวๆบางนา ปัจจุบันนี้ เริ่มทำอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขาย เริ่มจาก5ตัวบ้าง10ตัว พอมีกำไรมากก็ขยายเพิ่มขึ้น เพื่อขายในวันตรุษจีน จะฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำพะโล้ขายครั้งละจำนวนมากๆต่อเนื่องกันมา คุณย่าเองเป็นคนขยันจริงจังมีลักษณะเป็นผู้นำส่วนเรื่องพุทธศาสนาไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่คุ้นเคยไปทางไหว้เจ้าศึกษาธรรมะแบบจีน พอถึงเวลาวันเกิดอาม่าจะพาลูกๆไปวัดสั่งโต๊ะจีนไปเลี้ยงพระ เลี้ยงลูกๆด้วยปีละ1ครั้ง คุณย่ามีลูกด้วยกัน8คน คุณพ่อ อายุ23ปีก็แต่งงานกับคุณแม่ เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านก็ต้องช่วยทำงาน วันตรุษจีนก็ต้องฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาทำอาหาร ขณะนั้นบ้านอยู่ย่านหัวลำโพง ปีต่อมาก็เปิดร้านขายยาย่านวงเวียนใหญ่แล้วก็แยกตัวไปทำการค้าเอง โดยเป็ดไก่ที่เคยทำก็ยกให้พี่ๆน้องๆทำกันมา สำหรับผม คุณย่าเสียชีวิตได้อายุ82ปี ผมก็วัดปี31ได้น้องชายเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนให้พี่น้องมาเข้าวัด เริ่มต้นมาเฉพาะอาทิตย์ต้นเดือน ได้ร่วมบุญทุกครั้งที่มาวัด และมีโอกาสทำบุญใหญ่หลายบุญต่อเนื่องตลอดมา เคยพาคุณแม่ไปถวายผ้าไตร ร่วมงานบวชธรรมทายาทที่วัดเบญจมาบพิตรประมาณปี31ต่อมาปี32คุณแม่ก็ป่วยด้วยโรคมะเร็ง และเสียชีวิต ขณะนั้นอายุได้53ปี ผมเสียใจที่ไม่ได้บวชทดแทนคุณท่านเลย จะได้สร้างองค์พระให้ท่าน และก็สร้างให้ทุกๆคนทั้งคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย ปี37น้องชายก็ได้บวชอุปสมบทหมู่ คุณแม่ อาชีพเป็นแม่บ้านเป็นคนประหยัดเรียบง่ายไม่ชอบยุ่งกับใคร เลี้ยงดูลูก6 คน หลังจากแต่งงานใหม่ๆก็มาช่วยครอบครัวทำงานฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำอาหาร เรื่องบุญกุศลก็ไม่เคยไป เคยไปมูลนิธิกุศลธรรมบ้างเมื่อคุณพ่อพาไปด้วย ต่อมาคุณแม่ก็เริ่มป่วย เราไปงานบวชพระที่วัดเบญจมบพิตร เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งเต้านม ช่วงบูชาธรรมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ50 ปีทุกคนมาวัดกันบ่อยขึ้น และก็ได้ร่วมบุญกับทางวัดมาตลอด อธิษฐานจิตส่งบุญให้ท่านทุกครั้งเสมอมา คุณพ่อ หลังจากคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังค้าขายทำธุรกิจเรื่อย เรื่อยมา พอยุค IMF ก็ได้เลิกทำธุรกิจบางชนิด เรื่องการกุศลคุณพ่อเป็นสมาชิกกุศลธรรมมูลนิธิและเคยเป็นประธานมูลนิธิกุศลธรรม4 ปี ศึกษาธรรมะแบบหลักโจ้คือแบบจีน คือฝึกสมาธิ แบบลืมตา ให้เอาใจไว้ในตัวเคยให้เอาใจไปสำรวมกายวาจาใจ สมัยก่อนทำแบบหลักโจ้เขาจะฝึกให้เฉพาะกษัตริย์ ข้าราชการชั้นสูงเท่านั้น มายุคนี้ก็สืบทอดต่อๆกันมา โดยมีอาจารย์มาจากเมืองจีนมาสอนให้ เรื่องบุญ วัดทำบุญคุณพ่อเข้าวัดเมื่อคุณพ่อได้สนิท กับพระครูองค์หนึ่งก็เริ่มทำบุญบ้างไปทอดกฐินผ้าป่า ตามต่างจังหวัดกับเพื่อนๆบ้าง และได้ทำบุญครั้งแรกกับวัดพระธรรมกายเมื่อลูกชายคนเล็กรับเป็นประธานรองกฐินปี34คุณพ่อเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว เมื่อลูกชายชวนทำบุญกฐินก็ร่วมบุญด้วยจำนวน 400,000 บาท แล้วก็ได้ทำบุญเรื่อยมาไม่ขาด มาในระยะหลังๆคุณพ่อเริ่มห่างวัด เพราะป่วย เข้าโรงพยาบาล เสียชีวิต ด้วยโรคไตวายและโรคแทรกซ้อนหลายโรครวมอายุได้68 ปี อยากจะกราบเรียนถามอาม่าคุณย่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน
อ๋อ
ถามเยอะแยะเลยอ่ะก็ว่ากันไป
ครับ
คุณพ่อ ที่เป็นโรคไตวายเนี่ย มีกรรมอยู่ ทั้งอดีตและปัจจุบัน คือ ปัจจุบันอดีตและปัจจุบันก็ฆ่าสัตว์ ทำปาณาติบาต อดีตเคยเป็นพ่อค้าปล่อยเงินกู้ ดอกโหด นี่ชาติในอดีตนะจ๊ะ
ครับ
ทำให้ป่วยเป็นโรคไตวาย เพราะสาเหตุของโรคเนี่ย ในทัศนะของ กฎแห่งกรรมเนี่ยมันคนละอย่างกับ ของ ที่ทางโลกเขา วินิจฉัยกันนะจ๊ะ
ครับ
นี่เรากำลังศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ท่านชอบทำบุญสาธารณกุศล แล้วก็ ในระยะหลังๆก็มาทำบุญ ในบุญญาเขต ตอนตายใหม่ๆเนี่ย ท่านวนเวียนอยู่กับ ครอบครัว กับลูก จนในงานศพ มีพระมาในงาน ก็ทำให้นึกถึงบุญออก
โอ้
ทุกๆบุญตอนแรกก็ห่วงลูกห่วงครอบครัวห่วงงานอะไรพวกนั้น พอเห็นพระมาในงานก็ นึกเรื่องบุญออก ทำให้กายท่านสว่าง สว่าง แล้วก็บาปก็ที่ทำปาณาติบาตไม่ได้ช่อง บุญได้ช่องก่อน ความสว่างนั้นเป็นลำแสงไปบนท้องฟ้า ท่านก็เดินตามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แวบ ไปเกิด ในวิมาน บนชั้นดาวดึงส์เฟส 2
สาธุ
มีวิมานเป็นทอง แล้วก็สุขสบายดี ได้รับบุญทุกบุญที่ ลูกๆทำบุญส่งไปให้ และก็ฝากบอกลูกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่าน เพราะตอนนี้ท่านเข้าใจเรื่องบุญดี โดยเฉพาะเรื่องทำบุญกับวัดพระธรรมกาย ตอนนี้เข้าใจดีมาก พอเป็นเทวดาจะเข้าใจดี
ครับ
กว่าตอนเป็นมนุษย์
ครับ
และท่านก็เลยอนุโมทนาขอบคุณลูกทุกๆคน
ครับ
ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านได้รับหมดทุกบุญแหละ เพราะฉะนั้นความสุขของท่านก็เพิ่มขึ้น
ครับ
เห็นไหมการชิงช่วงชิง พอใจใสเนี่ยก็ไปสวรรค์
ครับ
บาปปาณาติบาตไม่ได้ช่อง แต่ภพชาติต่อไปนี่สิเป็นห่วงท่านแหละ
ครับ
ปาณาติบาตเนี่ย แต่นั่นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ปาณาติบาตจะทำให้อายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่ คุณย่าก็ทำปาณาติบาตเป็นปกติ แต่บุญเก่าของท่านเนี่ย บุญเก่าในอดีต ท่านชอบทำทานชอบช่วยเหลือคนชอบให้อาหารคนยากคนจน
ครับ
ทำให้ชาตินี้ท่านอายุยืน
โอ้
บุญเก่าบวกความขยันทำให้ชีวิตเจริญ
ครับ
เจริญในปัจจุบัน แต่ท่านขาดกัลยาณมิตรที่จะไปแนะนำให้เข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ท่านก็ทำปาณาติบาตด้วยทำบุญไปด้วย เพราะฉะนั้นชาติต่อไปก็จะอายุไม่ค่อยจะยืนเหมือนกัน
ครับ
แต่ชาติปัจจุบันนี้ท่านทำบุญเลี้ยงพระพอสมควร และก็นึกถึงพระตามธรรมเนียมของจีน
ครับ
ที่อมิตาภะอะไรพระเจ้าอะไรนะโมอมิตาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญของท่านเนี่ย จึงได้ในระดับหนึ่ง มันไม่ถูกหลักวิชาเท่าไหร่
ครับ
บวกกับ อัธยาศัยของท่าน ที่เป็นผู้นำเอาจริงเอาจังเนี่ย รู้สึกจะดุดุนิดๆนะเอาจริงเอาจังเนี่ยเข้มงวด แล้วก็มีปาณาติบาตด้วย
ครับ
แต่ว่าบุญส่งผลให้ก่อน จึงไปเกิดอยู่บนชั้นจตุมหาราชิกา ไปเป็น อะไรดี ตรงไหนไปเป็นครุฑ
โอ้ โอ้
ตั้งแต่มีเคสสตี้นี่
ครับ
เพิ่งเห็นเนี่ย
ครับ
ว่า ลักษณะเป็นผู้นำของท่านเลยดุๆหน่อยเอาจริงเอาจัง มีปาณาติบาตมั่งบุญมั่ง
ครับ
ไปเกิดเป็นนางสาวครุฑ
ครับโอ้
เป็นครุฑเทพนารี
โอ้
ตอนแรกก็เป็นครุฑชั้นล่างก่อน
ครับ
รูปร่างขนยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พอได้บุญที่ลูกหลานทำให้จึงได้ไปเกิดเป็นครุฑชั้นสูง
โอ้
มีขนสีทองตลอดและมีวิมานเป็นทอง
โอ้
ตอนนี้เป็นนางสาวครุฑอยู่นะเป็นเทพธิดาครุฑ ครุฑเทพนารี มีขนสีทองสวยอยู่ในวิมานทอง ส่วนคุณแม่มีกรรมที่มาเป็นผู้หญิงชาตินี้ก็กรรมเจ้าชู้แหละ
ครับ
กรรมกาเมบวกกรรมปาณาติบาต ทั้งในอดีตและปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ท่านอายุสั้น และตายด้วยโรคมะเร็งไอ้โรคมะเร็งนี่ก็ กรรมเจ้าชู้แหละ
ครับ
คุณแม่เป็นคนเรียบร้อยมีจิตใจดี เป็นแม่บ้านที่ดี แต่ว่าจิตใจก่อนตายนะท่านมีทุกขเวทนากล้าจากโรคมะเร็ง แล้วก็ไม่มีใครจะไปแนะนำให้นึกถึงบุญ
ครับ
ตายแล้วจึงวนเวียน7 วันอยู่กับครอบครัว หลังจากนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่นะพาไปยมโลก เพราะว่าไอ้ตอนท่านเห็นภาพตอนสาวๆที่ท่านทำปาณาติบาต
ครับ
จึงถูกไปใช้กรรมในยมโลก ระยะหนึ่ง ไปถูกเชือดคอเหมือนเป็ดไก่
อ๋อ
อย่างนั้น ต่อมาลูกๆทำบุญไปให้ โทษนั้นก็ลดหย่อนไปเรื่อยๆลดไปลดไปลดไปเพราะลูกโอ้โหทำบุญ อย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยเนี่ย ต่อเนื่องด้วย
ครับ
ก็เลยพ้นโทษ
โอ้
ตอนนี้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
โอ้
แต่ต่อมาลูกก็ทำบุญต่อเนื่องเต็มที่เต็มกำลังไปอีกในทุกๆบุญ แล้วก็อุทิศให้ท่านเรื่อยๆเลย แม่มีบุญอย่างไรมีลูกอย่างนี้นะ แล้วก็ทำถูกหลักวิชาซะด้วยลูกเนี่ย คือเป็นลูกของท่านแล้วก็เป็นลูกพระราชเนี่ยมันถูกหลักวิชา
ครับ
เพราะว่านอกจากทำบุญทุกบุญแล้วก็ยังให้บ้านเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
มีคนมาปฏิบัติธรรม
อ๋อ
ที่ศูนย์ที่บ้าน
ครับ
ศูนย์เท็กซัสสุกี้อร่อยที่สุดในโลก
โอ้สาธุ
จึงทำให้คุณแม่ได้รับบุญ และตอนนี้ท่านไปเกิดบนชั้นดาวดึงส์เฟส3
สาธ
เป็นเทพธิดาที่มีวิมานทอง
ุ โอ้
โอ้นี่ก็เป็นเรื่องราว
ครับ
ของผู้มีบุญที่ มีลูกหลานดีเหลือเกินอย่างนี้ โอ้โหเล่นยกขบวนเข้าวัดมาสร้างบารมีกันอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ยังไงจะลืมแบ่งบุญให้พระราชบ้างนะลูกนะ
ครับ